สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครูครับก่อน
ครับ มาไหนเนี่ย มาไหน หืสายมูน้อยนะเนี่ย
การวิ่งมันไม่มีอะไรหรอก
องค์ลมมกคู ปู่ฤาษีพรหมเมธ
เขาสนใจแต่ไก่อย่างเดียวแหละ
อาศรมฤาษีเณร
นู่นนู่นจ้าก่อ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 น ครับแล้วครับ
ลูกครับเหรอลูก จะไปไหนจะไปนั่งทำไมอ่ะนั่งทำไมอ่ะ หื ครับพ่อ
พ่อเรียกพ่อเรียกพ่อ
เดี๋ยวตาตามาตาตาซื้อกาแฟอยู่ อาคารเจ้าสัวเฮง ไหว้ข้างนี้ตรงนี้ก็ได้ เข้าไปไหว้ข้างใน ศาลาบุญช่วยเข้าไปไหว้ ข้างในกัน ไป
ไปนู่นไปนู่น
มานี่มานี่มานี่ มานี่ครับ มันแบบ มานี่ มา มาเร็วๆเข้าไป ไป ไปเดินเดินเดิน
หลานล้มนะ
สวน อันนี้สวนอะไรสวนพระอินทร์ สวนพระอินทร์ มาเดิน
โอ้นี่คือประตูนั่นเนาะ ก็คือประตูอันนี้ก่อน
ประตูเมือง โบราณบ่
เมืองโบราณ
มีทับหลังนั้นร้ายอยู่นะ
กำลังละลาย อันนี้เพิ่นเอามาตั้งเพิ่นเฮ็ดเอาเนาะนี่เนาะคือ
ปั่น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 เอา
ปั้นอิฐแดงบ่
ครับ ไปเดินเดิน
คือของเก่าเด้คือตัดมา
มา ไปดูเท้า
พี่ดำพี่ดำสีม่วง
ไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
โอ้โหสั่นแล้วเนาะ
ครับ มา ครับมาโอ้สิงห์ใหญ่
มานี่มานี่แกลง
มานี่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  มานี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ อุ้ยล้ม มา ไหนเห็นอะไรมั่ง
คุณตา
ระวังเดินช้าๆที่อย่าวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
จะขึ้นไปดูอะไรดูปลาเหรอ
จับมือจับมือมานี่จับมือไม่ได้ โอ้ปลาจ่อ ปลาครับ
ดูปลาครับ
ปลาครับบ่อปลาครับโอ้เยอะเลย
บ่อปลาครับ อยู่ตรงหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ
นั่งดูสิ หักไม่ได้จับไม่ได้ปล่อยไม่ได้ครับ อยู่เฉยๆอยู่คนเดียวไม่ได้อันนี้
มีน้ำตก
เดี๋ยวนี้ส่งได้ลงเลย
เห็นที่นางหยิบแล้วเดี๋ยวค่อยขอกับพี่นาง
โอ้
มาเล็กกัน
นี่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 
หยิบอะไรอันหนึ่ง
ตาจับมือตาจับมือ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตาถ่ายรูป ลงไม่ลง โอ้ยมาอยู่ดิ นั่งดูเฉยๆครับยัง อยู่เฉยเลย ไม่ได้ลงไม่ได้ ไม่ดีทำนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่เฉยดิ เฉยดิ